บรรยากาศพัฒนาการการฝึกของพี่มัดอายุ ห้าสิบสอง ปีสายโหดจากคอร์สออนไลน์ เริ่ม โอเคครับก็สวัสดีครับก็มาเริ่มต้นนะครับ มาดูบรรยากาศฝึกของพี่มัดนะ สายโหดจากคอร์สออนไลน์อย่างที่เริ่มต้นไปพูดเลย ก็คลิปแรกที่เราได้เห็นกันนะครับ ก็เป็นการฝึกหรือว่าตารางฝึก front lever ดึงข้อหรือ push up นะเฮ้ย full up พูดผิดพูดผิดนะครับผม แล้วก็ท่านี้นะครับการฝึก full planche นะเหลี่ยมองศาการเกร็งนี่ก็ยังเป็น dead อยู่นะครับผมมาอีกเซตที่สองแล้วนะครับสำหรับเหลี่ยมการฝึกท่า full planche นะ การพัฒนาของแกนี่ก็ถือว่าสูงมากนะครับก็ช่วงนี้ใครดูฟอร์มไม่สวยก็ดูไว้นะเพราะเดี๋ยวอนาคตจะเริ่มปรับฟอร์มแกให้ตรงให้สวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับพี่มัดของเรานะครับผมก็สามารถเอาพี่มัดนะครับที่อายุถึง ห้าสิบสอง ปีไปดูเพื่อเป็นแรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจในการฝึกได้นะครับเพราะว่าแกเนี่ยเริ่มต้นก็ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับมีความแข็งแรงที่สูงมากๆนะครับจากการที่แกสู้กับใจตัวเองนะครับสู้กับน้ำหนักของตัวเองสู้กับตารางฝึกของตัวเองโอ้โห ฟอร์ม planche ฟอร์มนี้สวยมากๆนะครับผมก็อันนี้เป็น combo นี่ยังไม่หมดแรงเนี่ยผมบ่นขนาดนี้เนี่ย แกยังไม่หมดแรงนะแกยังฝึกโอ้โหต่อด้วยวิดพื้นขาลอยอีกแล้วก็มาต่อด้วย L-sit ร่างกายนี่ทำด้วยอะไรนะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศฝึกทั้งหมดกันนะเดี๋ยวมีการฝึกหกสูงด้วยนะครับในช่วงท้ายเป็นตารางฝึกหกสูงใครที่อยากฝึกหกสูงก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าในตารางฝึกหกสูงของพี่มัดเนี่ยแกฝึกอะไรบ้างนะครับผม โอเคสวัสดีครับผมก็ตอนนี้อยู่กับช่วงตารางฝึกหกสูงของพี่มัดนะครับอายุ ห้าสิบสอง ปีเราก็มาดูเพื่อเป็นแรงผลักดันหรือว่าแนวทางการฝึกนะครับในตารางฝึกหกสูงของพี่มัดเนี่ยแกตอนนี้เป้าหมายการฝึกท่าหกสูงของแกก็คือฝึกหกสูงให้ตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้นะครับเพื่อที่จะต่อยอด handstand one arm นะหรือว่าหกสูงแขนเดียวรูปแบบการฝึกของเซตแรกก็จะเป็นรูปแบบการฝึกเกร็งค้างนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าแกจะได้กี่วินาทีนะครับผมก็มาลุ้นไปพร้อมๆกัน สำหรับเซตที่สองในการฝึกหกสูงนะครับแกก็จะใช้เทคนิคการกางขาเพื่อลดเวทลดน้ำหนักของการฝึกนะเมื่อกี้ก็เก่งค้างเซตแรกมานานนะอาจจะล้าหน่อยก็กางขานะครับยืดตัวฝึกยืดตัวยืดไหล่คุมเอวนะครับเพื่อให้อะไรเพื่อให้หกสูงของเรานะครับมันตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือให้ให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันใช้งานหรือว่าให้มันออกแรงสอดคล้องกับความยืดหยุ่นของร่างกายนะครับในรูปแบบการฝึกในแต่ละเซตของพี่มัดนะครับผม